มาใหม่ครับพี่น้อง4ประตูนะเขียวกล้วยตานี ตาหอยเหี่ยว <laughs> ฟรีดาวครับผ่อน6,000นะเหี่ยวไม่เหี่ยวเดี๋ยวก็รู้วันนี้มานะรับชมเลย ออกรถ0 บาทกับค่างวดผ่อนเริ่มต้น 6,000 จัดไปไวรถชมหน้าฝาคาร์บอนเบิกมาใหม่ กระจังหน้าเดิมๆไฟ 1.9 เพราะว่ารถมันเป็น 1.9 ล้อแม็ก RPF ยางยีราฟ255 558 นะ
แต่ ตะกี้พูดทำไม
ฮะ
หน้า 1.9
ไม่บางที FC ชอบถามว่าไอ้
อ่า
แปลงหน้าอีกไหมคันนี้
อ๋อ
<laughs> หน้าเดิม เพราะว่ารถไอ้ส่วนมาก
เออ
มันจะแปลงหน้า
แปลง
แปลงหน้าอนาคตแทบทุกคันต้องบอกก่อน
บ่แปลงกับกลับสี
ต้องบอกกันว่าไอ้หน้าเดิมนะ อันนี้แปลงมานะต้องบอกด้วย
อ่า ต้องบอก
<laughs> เดี๋ยวไม่รู้ไงว่า <laughs> นะเดี๋ยวถามอีกไอ้หน้าเดิมไหมนะไอ้แปลงหน้ามาไหมต้องบอกด้วยนะ
แล้วพี่เสมหน้าเดิมไหม
พี่หน้าเดิมเลย
หน้าเดิมนะ
นะ
นิสัย
<laughs> นิสัยก็คนดีคนเดิมเหมือนเดิม
คนดีคนเดิม
<laughs> อ้าวรับชมรอบคันนะผ่อน6,000นะเขียวกล้วยตานีคันนี้โอ้โหชุดสี
อ่า
เพิ่งทำมาไงไม่รู้ใหม่มากเลย
อืม อืม
เงายืมแว่นหน่อยดิ
เออ
แว่นแว่นเขียวๆเหมือนกัน
เออ โอ้สีเดียวกับตัวรถเลยเอาหน้าเทียบได้เอาหน้าเทียบหน้าเทียบโอ้โห
<laughs> ผู้ใดเอาก็นี่เดี๋ยวแถมแว่นอันนี้ไปให้ด้วยโอเคไหม
เออ โอเคเลย
แว่นนี้ไม่ธรรมดานะ35 บาท <laughs> อ้าวเลขไม่94,000
เออ
โลนะรถคันนี้ไอ้รีวิวไปรอบนึงแล้วนะตอนจอดอยู่หมองพุ่นนะไอ้ก็ลือพรมซักตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ่า ตอนที่เพิ่งเอาขึ้นมาจากน้ำ
ใช่ น็อตเหลือป่ะมึงด้วยโอ้น็อตใส่เบิดแล้วเนาะ
อ๋อ
<laughs> นึกว่าน็อตเหลือเป็นกำเลย ไอ้รีวิวไปรอบนึงแล้ว ตอนที่แบบลื้อทำความสะอาดตอนนี้ก็ไม่สะอาดเยี่ยมอ่องครับ นะตอนนั้นก็มีห้อยเจิมวัด
อ่า
หลวงปู่มหามุนีก็หมอปลามาไอ้ก็ลบออกให้เรียบร้อยแล้ว
อ่า เออ ลบให้เรียบร้อย
<laughs> โอเควะ
เออ
นะมาฟรีดาวเอาไปทำกินวัยรุ่นนะมาสวยงามเครื่องเดิมสนิทเลย
อืม
เห็นสีจับจับแบบนี้อยากจะบอกว่าเครื่องเดิมนะจ๊ะ
ครับ เดิมสนิท
เดิมสนิทท่อลั่นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูหน่อย
เสียลม
เงียบ มิดอิงติงเลย
เสียลมเลย
เครื่องเดิมสนิทจ้านะรถบ้านเดิมๆจ้ามีแค่กลับสีมาจากสีขาวมาเป็นสีเขียว
อืมสามสีกลับมาสามสีอันนี้
นะ ฮะ ยังไง
สี ขาวไปเหลืองแล้วก็ไปเขียวใช่
<laughs> เปลี่ยนสีเพราะว่า บาง
ไปดูดวง
ไปดูดวงมาบอกว่า
อ่า
ขับสีขาวแล้วไม่รวย
ครับ
นะก็ต้องเปลี่ยนมาสีเขียวถึงจะรวยพอกลับมาสีเขียวปุ๊บปล่อยยึดเลย
หมอปลา มันไปสามสี หมอปลาบอกว่า สีขาวไม่รวยไปสีเหลือง
สีเหลืองไม่รวย
ไม่รวยอีกไปหาอีกเจ้าหนึ่ง
กลับมาสีเขียว ให้กลับสีเขียวพอกลับสีเขียวปุ๊บนะเขาบอกว่าจะรวย
เออ ปล่อยรถเลย
รถปล่อยยึดเลย <laughs> หนักกว่าเก่าอีก อ้าวฟรีดาวครับผ่อน6,000ปีแรกไป ลาล่อยางยีราฟครับนะ ย่านเอาไปได้ย่านปล่อยยืดดีก็เลยแบบเอาไปทำมาหากินใส่ยางยีราฟหน่อย
เออ ครับ เออ
นะเพื่อได้ไปขายของตลาดลุงตลาดนัดนะพอได้ส่งค่างวดครับพี่น้อง
อ่า
โอ้ยวะ
โอ้ยเมื่อย
นะนี่ไอ้เนี่ยมองการไกลนะมองการไกลเพื่อให้ลูกค้าได้ไปทำมาหากินได้ด้วยโอเคปะ
เออ ครับ ครับ
นะอ้าวจัดในทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดไร่สวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับบุกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวรับเงินสดบริประกันสังคมบริเดิน statement มาเลยอ้ายจัดให้ฟรีดาวบัตรประชาชนไปเดียวขับรถตู้ทึบ นะเป็นลูกจ้างนะไปขับ ตามบ้านธรรมดานะได้หมดโอเคไหม
อืม อืม ครับ
นะมาหาอ้ายนะเดี๋ยวอ้ายช่วยดันให้นะเหนืออีสานกลางใต้ไปปั๊บนะขอแค่ทางนี้ฮอดมองไป
อืม
ส่งครับพี่น้องไปเซ็นสัญญานะล่าสุดป้าอ้อยอ้ายก็ไปส่งมาแล้วรถ
อืม ครับ ดีแห้ง
ฮะ
ดีแห้ง
โอ้ยส่งฮอดป้าอ้อยครับพี่น้องมาเบิ้งของเครื่องครับพี่น้อง
เออ
นะโอ้ยเครื่องเดิมสนิทเลย นะเหมือนจะจวดนะแต่ว่าเดิมสนิทนะจ๊ะ
อืม
นะทำแค่สีมารอบคันแล้วก็แจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะเพราะว่าเปลี่ยนสีนะเป็นสีมงคล
อืม
นะเพื่อพี่น้องเอาไปก็จะรวย
สีเขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับ อ้าวนะออกรถ0 บาทครับปีแรกดอกเบี้ย 0% 12 เดือนนะผ่อนงวด 6,500 ปีที่2ผ่อนราคาเต็มที่ 9,900 บาทวิธีการจองครับ add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามานะส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยน turn ครบวงจรนะนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้นะแล้วก็ช่วงนี้ผู้ใดเมื่อบ้านปีใหม่อยู่ใส่เงินเบิดแล้วนะร้อนเงินก็จะขายรถก็ติดต่อเข้ามาพี่น้อง <laughs> โอเคป่ะ นะจะขายรถก็ติดต่อเข้ามาเพราะว่าจะใกล้สงกรานต์เดี๋ยวค่อยออกมาอีก
เออ
<laughs> เมื่อบ้านอีก โอ้ยเจ้าซี่จะทางดีๆนั่นเลยไอ้เสียมไอ้เสียมโอ้เจ้าแค่เป็นห่วง <laughs> เจ้าซี่จะทางดีๆนั่นเลย อ้าวนะวิธีการจองครับ add เข้ามานะนึกถึงรถนึกถึงอ้ายอ้ายจัดให้ช่วยทุกการดันทุกเคสนะร่วมสนุกเข้ามาเป็นครอบครัวกับไอ้เสมรถซิ่งง่ายๆนะคำว่าเบิ้งคำว่ามวลมาห้านะแค่นี้ไอ้เสมก็ดีใจแล้วนะเข้ามาร่วมสนุกกับไอ้เสมครับพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวดเลย
โอ้โหจบ0 บาทเขียวเขียวอะไรนะเขียวกล้วยตานีตาหอยเหี่ยวเอาไปเฮ็ดกินวัยรุ่นผ่อน6,000เก้า ครับ อาชีพมาจากไหนกันพี่
เนี่ยครับ
โอเคโอเครอทำสัญญานะ